สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้แอดจะพามาชมขั้นตอนการแพ็คหมูแดงของที่ร้านกัน ที่เห็นนี่ก็คือหมูแดงที่แอดเตรียมไว้ให้กับลูกค้า ที่เขาจะซื้อไปทำบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงขาย หมูแดงที่เห็นเนี่ยแอดจะทำการหมักย่างใหม่ๆสดๆทุกรอบ ที่เห็นเนี่ยเป็นขั้นตอนการชั่งตวงนะ แอดก็จะทำการชั่งแพ็คละ ห้าร้อย กรัม หรือครึ่งกิโล เมื่อได้น้ำหนักที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวแอดก็จะเอาหมูเนี่ยใส่ถุง แล้วเดี๋ยวไปซีลสุญญากาศ เมื่อซีลเสร็จแล้วเดี๋ยวแอดก็จะเอาไปแช่ฟรีซเก็บไว้ เวลาส่งไปไกลๆหมูของเราจะได้ไม่เสียหาย ปัจจุบันแอดก็มีจะส่งให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะ ส่วนใครที่อยู่ใกล้ๆเขาก็จะมารับกันเอง ลูกค้าของแอดก็จะมีทั้งซื้อไปขายแล้วก็เอาไปทำกินนั่นเองภายในครอบครัว เวลาจะทานก็ไม่ได้ยุ่งยากมาก ก็แค่นำมาอุ่นให้ร้อน จะเข้าเตาไมโครเวฟก็ได้ หรือจะเอาไปนึ่งก็ได้ ถ้าใช้ไมโครเวฟก็เวฟครั้งละหนึ่งนาทีประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ถ้าเป็นการนึ่งก็นึ่งประมาณสัก สิบ นาที เวลาเวฟหรือนึ่งเราไม่จำเป็นต้องฉีกถุงออก เราสามารถเวฟหรือนึ่งได้ทั้งถุงเลย เพราะถุงเป็นถุงซีลสุญญากาศ ซึ่งทนความร้อนสูงและปลอดภัย เป็นถุงสำหรับงานฟู้ดเกรดโดยเฉพาะ หมูที่ทำการอุ่นแล้วจะมีความนุ่มและชุ่มฉ่ำ มีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยครับ